สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับพระอาจารย์เกษมสุข เขมสุขโขพระลูกวัดประดู่ธรรมาธิปัตยเกียรติกายกทม ในประเด็นที่ว่า
มักกะลีผล
มัคคลีผล ผลไม้ในป่าหิมพานต์ มีอยู่จริงหรือไม่ แล้วพระอย่างหลวงพี่หรือพระอย่างวัดอื่นๆเนี่ย โดนแหกตามาเยอะขนาดไหน หลวงพี่ครับมัคคลีผลของหลวงพี่เนี่ยมีพระที่วัดนี้โดนแหกตาเองเหรอ
ไม่ใช่ที่วัดอื่น ดูหลวงพ่อไปสงสารเจ้าวาดวัดอื่นไปโดนหลายวัด
ครับ ครับ
เพราะท่านไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับอันนี้เหตุการณ์เกิดเมื่อปีไหนที่เป็นข่าวเนี่ย
เป็นข่าวปี45
เป็นข่าวเมื่อปี45
เจ้าวาดหลวงตาแก่ๆเจ้าวาดท่านไม่รู้อยู่บ้านนอกอ่ะอีสานไปเอาเงินวัดมาซื้อมักกะลีผล200,000ไปแหกตาขายอ่ะ200,000
เกิด ไปซื้อผลละ200,000
แล้ว จริงๆอ่ะท่าพระจันทร์ขาย30 บาท
ตลาดท่าพระจันทร์มีมักกะลีผลมโหฬาร
มีตลอด
มีไปตอนนี้ก็ได้ตอนนี้
ไปตอนนี้ก็ได้สาย30 บาท แต่นี่ที่ท่านไปเชื่อก็คือหนึ่ง
ครับ
มันเอาไปต้นไม้
มักกะลีผลนี่เขาทำกันยังไง
โอ้ทำได้ก็ทำเหมือนตุ๊กตานั่นแหละแต่เขาใช้
ทำได้ ครับ
ขี้เลื่อย
อ่า
ผสมกับยางแล้วก็ผสมกับกาวอัดบล็อกทำเป็นบล็อกขึ้นมาก่อน
อ่า อ่า
แค่นั้นแหละขี้เลื่อยยาง และกาว
ขี้เลื่อยไม้
ขี้เลื่อยไม้นั่นแหละ
ผสมกับยาง
ยาง
แล้วก็อัดลงกรอบ
ก็ก่อบล็อกเหมือนปั๊มป้าแหละ
ลงบล็อก เหมือนปั๊มพระเป๊ะเลยแต่
แล้วก็มา เอา กระดาษทรายมาขูดแต่งตะเข็บหน่อย ขายถูก30 บาท
อันนี้ลูกละสามอัดเนาะผลละ30 บาท ทำไมคนเชื่อว่าเป็นผลไม้หิมพานต์ครับอาจารย์
ก็มันขาดปัญญามันไม่ฟังเทศหลวงพ่อเกษม
ครับ
ก็แค่นั้นถ้าฟังเทศก็รู้
ครับ
แต่นี่ที่พระท่านซื้อคืองี้มันฉลาด
อ่า
มันไปเอาต้นไม้แปลกๆนะในป่านะมาปลูกในกระถาง
อ่า
แล้วมักกะลีผลเนี่ยเอามาต่อ กาวต่อเทคนิคอะ
อ่า
แล้วมายกไปทั้งต้น ท่านเลยซื้อ
คือยกมาทั้งต้น
แล้วมันห้อยเป็นลูกมักกะลีผลไง ท่านก็โอ้ต้นมักกะลีผลนี่ต้นไม้ออกลูกเป็นผู้หญิงไง แต่จริงๆเปล่ามันต่อกาว
มันต่อกาว พระไม่ฉลาดหรือพระไม่มีสติปัญญา
ก็ท่านขาดประสบการณ์น่ะถ้าท่านขาดความรอบรู้อ่ะ
ครับ
เพราะท่านไม่รู้อ่ะท่านยิ่งเป็นคนซื่อด้วยก็ไม่รู้เลยแล้วมันบอกว่าจริงๆเนี่ยมันไปเจอในป่า มันไปทุดงมันแม่มันไปกับพานป่ามันไปเจอมามันก็เลยขุดมาขายท่านเลยซื้อ200,000เพราะมันมีต้นมาด้วย
<laughs> ขายพร้อมต้น
ตายพร้อมต้น
พระอาจารย์ครับนอกจากเป็นมัคคลีผลแล้วเนี่ยเป็น
อันนี้ฝรั่งไอ้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไต้หวันก็ทำเยอะเขาอัดเป็นบล็อกเดี๋ยวนี้แตงโมเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมทำได้หมดอัดบล็อกไม้ไผ่ก็เหมือนกัน
นอกจากมัคคลีผลแล้วเนี่ยมีเจ้าแม่กวนอิม
บล็อกเจ้าแม่กวนอิมก็มีพระปิดตาก็มีพระสังกัจจายก็มี
พระสังฆจายก็มี
หนังสือแปลกลงบ่อยคือเขาทำบล็อกขึ้นมาก่อนบล็อกแก้ว หล่อบล็อกแก้วมาก่อน
ครับ
แล้วก็เอาลูกเล็กๆใส่ลงไปแล้วพอมันเลี้ยงไว้มันจนโตมันก็ไปตามบล็อก
ก็คือทำเป็นบล็อกแก้วก่อน
แล้วแก้ว บล็อกแก้วก่อน
แล้วก็เอาไม้ครอบในน้ำเต้าน้ำเต้ามันง่าย
น้ำเต้าก็ได้น้ำเต้าก็ง่าย
น้ำเต้าง่ายเพราะมันเต้าแห้งแล้วมันไม่เสียหาย
ใช่ น้ำเต้าก็มีที่เป็นแอปเปิลก็มีมะม่วงก็มี
แอปเปิลก็มี ก็ม่วงก็มี
แล้วแต่เลยมันก็โตตามบล็อกนั่นแหละบล็อกอะไรมันก็โตตามนั้นแหละ
ครับ
แต่ว่ารุ่นแรกๆเนี่ยไม่มีคนเฉลยก็เลยไม่รู้
ลูก หากินอยู่ได้นานหลายสิบปี
ก็หลายปีอยู่มากินได้
หลายปีอยู่ ตอนนี้เนี่ยถ้า
จะตอนนี้เหมือนไอ้เนี่ยเพชรพญานาคเอามาทุบไงแต่ว่าอมรินทร์ทีวีช่องคุณพุทธอภิวรรณเนี่ยเอามาแฉแล้วอ่ะ ก็เอามาแฉแล้วเหมือนกัน
เพชรพญานาคคือยังไงครับหลวงพี่อันนี้มัคคลีผลที่เขาทำ
ก็ทำแบบเดียวกันแหกตาเรื่องแหกตาต้มตุ๋นบาปกรรมไอ้พวกนี้
ครับ
ก็เพชรพญานาคมันก็ไปซื้อท่าพระจันทร์มาก็เป็นแก้วจีรนายแก้วสี
อ่า
เสร็จแล้วก็หินมาผ่าก่อนแล้วมาเจาะเข้าไปแล้วก็เอาไอ้ลูกแก้วใส่
อ่า
แล้วก็มาปิด
อ่า
แล้วก็ ตอกเอากาว
เจียเจ้ากาว
แล้วก็เจ
ให้เป็นหินหมด
ไม่ใช่แล้วก็เอาผงหินมาโรย
อ่า
แล้วก็ขัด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 มองดูนี้ไม่รู้
ครับ
มองดูนี้ไม่รู้ เธอไปถ่ายแล้วจำได้หนังสือคมชัดลึกพระสมเด็จแตก7 ชิ้นพอมาต่อเคลือบหมดแล้วมองออกไม่ออกเลย ส่องด้วยแว่นขยาย30 เท่าก็ไม่เห็นรอยแตกรอยร้าว
ครับ
เซียนพระทุกคนเวลาจะซื้อพระสมเด็จเขาต้องไปเอ็กซเรย์หมด
ต้อง เอ็กซเรย์หมด
เพราะเอ็กซเรย์ถึงจะเห็นว่าอ๋อพระซ่อมั้
ไม่ง นเจอพระฝีมือ
ฝีมือคือมันเคลือบ ไอ้นี่มันก็เคลือบได้
ครับ
เคลือบได้แล้วหมูกว่าพระเคลือบสมเด็จอีก
ครับพระอาจารย์ครับคนโดนหลอกมัคคลีผลนี้เยอะไหม
ขึ้นหินนะ
ทุกวันนี้ยังโดนอยู่นะ
ก็ ยังโดนอยู่โอ้ก็แสดงว่าโง่นะ
ทุกวันนี้คนยังโดนหลอกว่าเรื่องมัคคลีผลว่ามีอยู่จริง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเพชรพญานาคมาพญานาคมาแรงๆก็จะมาโดนหลอกเรื่องเพชรพญานาคเพราะมาเห็นแล้วก้อนหินมันไม่มีรอยต่อเลยจริงๆเขาเคลือบ
ครับ
เขาผ่าเป็น2ท่อน แล้วก็เจาะรูแล้วก็ ซื้อลูกแก้วมาใส่ท่าพระจันทร์มีขายเยอะแยะ
อ่า
แล้วก็เอากาวมาต่อติดเสร็จแล้วไอ้รอยต่อเนี่ยมันไม่เห็นหรอกเขาก็ก้อนหินก้อนเดียวกันนั่นแหละดินน่ะมาทุบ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 
อ่า
แล้วก็
เคลือบ
เคลือบเสร็จแล้วกระดาษทรายขัดอีกทีมันก็ไม่เห็นแล้วอะไร
ครับ พระอาจารย์ครับพวกนี้ทำไมคนทั้งที่มีการพิสูจน์มีการเผยแพร่แล้วเนี่ยทำไมคน ยังเชื่ออยู่อีกครับ
ที่ความเชื่อเพราะหนึ่ง ความโลภ
ครับ
ความโลภเนี่ย ที่มันหลอกได้ มันอาศัยความโลภของคนนั้น
ครับ
คนที่ถูกโกงทั้งหมดเนี่ย มาจากความโลภทั้งนั้นเลย
ครับ
ไม่โลภ ถ้าไม่มีความโลภมันหลอกไม่ได้
ครับ
มันต้มตุ๋นไม่ได้ ความโลภทีนี้ความโลภก็คือหนึ่งเฮ้ยถ้าบูชาเพชรพญานาคนี่เราจะร่ำรวย
แล้วถ้ามัคคลีผลบูชาแล้วจะเป็นไง
เห็นไหม มันกิริผลก็แล้วแต่มันจะไปบรรยาย
<laughs> แล้วแต่มันจะไปใส่สรรพคุณลงไปว่าดียังไง
แล้วแต่ ใช่ ถ้าจะป่วยบอกโอ้โหนี่นะอธิษฐานขอนะเราจะหายโรคถ้ามันรู้ว่าป่วยไง ถ้ามันรู้ว่ากำลังแย่อยากจะขายที่โอ้โหนี่จะโชคลาภจะสมปรารถนา คือมันเอาความโลภของเราเนี่ยเป็นตัวล่อเรา
ถ้ามันรู้มันมีข้อมูลเราหน่อยว่าเรากำลังทำอะไรจุ๊บมันเอาตรงนั้นมาจับ
มันก็ตัวนั้นใส่ตรงนั้นแหละเพราะนั้นวิธีง่ายๆนิดเดียวก็คือ ทุกวันนี้ที่ถูกหลอกได้เพราะความโลภของคน
พระอาจารย์มีมัคคลีผลเยอะพอสมควรซื้อไว้
ไม่
เก็บไว้
ซื้อที่ท่าพระจันทร์เรามาให้ผ่าให้ดูว่าเนี่ยมันทำแบบนี้
ไม่มีทั้งสองแบบก็คือทั้ง
เอามาเนี่ยในรูป ของจริงมันไม่มี
มีทั้งเป็นลูกน้ำเต้าแล้วก็ใช้ชันกับ
ไม่ใช่คืออย่างนี้เธอต้องแยกประเด็นนะ
ครับ
ไอ้มักกะลีผลเนี่ยคือผู้หญิง ต้นไม้ที่ออกผลมาเป็นผู้หญิงแก้ผ้า
ผู้หญิง ครับ
แล้วในตำนานบอกว่าพอถึงปีเนี่ยวิทยาธรก็เหาะมาแล้วไปเด็ดเอาแล้วหอบเอาไปทำภรรยา
อ่า
อย่างนั้นเป็นผู้หญิงแก้ผ้า
<laughs> ครับ
มันก็ทำได้แล้วแต่มันเถอะมันจินตนาการของมันไปอ่ะ
ครับ
นะ อันนั้นคือมักกะลีผล
ครับ
ส่วนคนมันมาเห็นไอ้คนไทยมันเชื่ออย่างนี้ว่ากูต้องเอาแล้ว
อ่า
เอาทำเจ้าแม่กวนอิมที่เหนือชั้นก็มีหอยมุกเป็นเจ้าแม่กวนอิมมี เหนือชั้นกว่านั้นอีก
เหนือชั้นฝั่งนั้นก็คือทำหอยมุกเป็น
เจ้าแม่กวนอิม
คือเขาฝังตั้งแต่ต้นตั้งใจทำตั้งแต่ต้นเลย
ก็ตั้งแต่ต้นเลยที่พระต้อหอยมุกอะไรมันจะออกมาเป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้ว
ครับ
ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
ครับ
หอยมุกโดยธรรมชาติมันอย่างนี้นะ
อ่า
นิยมต้องค่อยรู้นะ ก้อนกรวดก้อนหินที่มันอยู่ใน ก้นทะเลก้นมหาสมุทรเนี่ยมัน กระเด็นเข้าไปติดตอนที่มันหาอาหารเนี่ยครับไปติดในเนื้อเยื่อแล้วมันพ่นไม่ออก
ครับ อ่า
เหมือนอย่างผงเข้าตาเรา
อ่า
ธรรมชาติจะขับน้ำตาเพื่อจะพาผงออก
ออกจากตา
หอยมุกก็เหมือนกัน
ครับ
พอมันติดเนื้อเยื่อแล้วมันก็จะขับน้ำมุกเพื่อจะผลักเอาก้อนหินนี้ออกแต่มันไม่ออก
ครับ อ่า
พอมันผลักไปขับไปขับไป2 ปีมันก็เลยเป็นเคลือบเป็นมุกไปเลย
ครับ
แต่น้ำตาคนไม่เป็นอย่างนั้น
อ่า
น้ำตาคนไม่เป็นมุกแต่ไอ้หอยกาบเนี่ยหอยมุกเนี่ย พอมันมาเคลือบแล้วมันก็เป็นหอยมุก
พระอาจารย์เคยซื้อแบบที่มีเจ้าเป็นลูกเจ้าแม่เจ้าอิม
ไม่มีแต่เคยเห็นในรูปเขาเอามาลง
เอามาลง
ในรูปหนังสือแปลกเขามาลง
อ่า
ก็คือหนึ่ง เอางี้ดูงี้ก่อนนะ โดยธรรมชาติก้อนหินมันติด แล้ว หอยมุกมันขับไม่ออกมันก็ขับทุกวันทุกวันพอ2 ปีมันก็กลายเป็นมุก
เป็นมุกเคลือบ
แต่นั่นคือธรรมชาติ
ครับ
นี่คนรู้คนมาทดสอบญี่ปุ่นเป็นเจ้าแรกที่ทดสอบเลี้ยงหอยมุก
อ่า
ก็คือหนึ่งเอามาเปิดแล้วเอากาวติดมันไปเลย
อ่า
เอาไข่มุกซีกก็ได้กลมก็ได้ติดมันแล้วมันก็ขับไม่ออก
อ่า
พอ2 ปี3 ปี4 ปีก็หนาขึ้นไปเรื่อยแต่ 2 ปีก็เริ่มมีมุกแล้ว
อ่า ครับ
3 ปีสวยขึ้น4 ปีก็สวยขึ้น
อ่า ครับ
หนาขึ้น
อ่า
ก็เป็น หอยมุกแล้วเป็นไข่มุกแล้วแต่แบบนี้ก็เรียกไข่มุกเทียมเพราะว่าเลี้ยงได้
อ่า อ่า ครับ
เลี้ยงได้คราวนี้ คนฉลาดกว่านั้น
ครับ
เอ๊ะมึงทำบล็อกได้นี่ว่า มึงทำเจ้าแม่กวนอิมผลไม้นะ น้ำเต้าเอาบล็อกเจ้าแม่กวนอิมมาใส่แล้วมันก็โต
อ่า
ดูมีคน โง่นะคนไทยมันมีโง่อีกมุมหนึ่งนะ ลุงแค่ขายนี่
อ่า
ลูกฝรั่งลูกมะม่วง
อ่า
ตอนลูกเล็กๆเท่านี้ก็ฮะใส่ในขวดนี่ขวดเหล้า
ใส่ไว้ตั้งแต่ว่าก็ต้น
แต่เล็กๆแต่เล็กแล้วก็ใส่แล้วพอมันโตก็เต็มขวดมันเทไม่ออกไงแล้วก็ตัดกิ่งแล้วขายทั้งขวด
เล็ก อ่า
ขายมะม่วง
แทนที่จะขาย3 โล 100กลายเป็นลูกละพัน
แล้วลูกไม่ใช่
โค
ลูกละ100คนซื้อ เฮ้ยแปลกใส่ไปได้ยังไง เฮ้ยลุงใส่ได้ไงบอกเด็กลุงใช้คาถาใส่เหรอ
ลุงก็ต้องโม้หน่อยดิใช่ก็ท้า
<laughs> เสกกูรดน้ำกูก็เสกไปเรื่อย
เออ
ใส่ได้
อ่า
มันซื้อไปแล้วมันขับไปแล้ว ขับกลับถึงกรุงเทพแล้วมันขับรถย้อนกลับมาใหม่
อ่า อ่า
ลุง แล้วเวลาจะกินทำเอาคาถาถอนยังไงถึงจะกินได้
มะม่วงอยู่ในขวดน่ะ
ก็ในขวดไงมันเทไม่ออกไง
เออ เออจะกินยังไง
ก็มันใส่ไว้ตั้งลูกแค่นี้
อ่า
พอมันโตเต็มขวดมันก็เทไม่ออกแล้ว
อ่า
ไม่ต้องเทเต็มขวดแล้วกันนะ
มันก็มาถามว่าถอนยังไง
ลุงบอกคาถาถอนหน่อยเดี๋ยวเอามะม่วงมากิน
อ่าลุงก็บอกทุบขวด
มึงเอาค้อนอันเดียว
ไม่
มึงไม่ต้องไปท่อง
เออเดี๋ยวปีหน้ามาซื้อกูใหม่
นี่ความไม่ฉลาดของคนเอาทีนี้เมื่อกี้เราเจ้าไอ้
เพราะฉะนั้น เรื่องมุก
ไข่มุก
ครับ
ทีนี้มันก็ฉลาดไง
ครับ
แล้วกูจะไปฝังทำไมล่ะนะไข่มุกที่เลี้ยงนะเป็นซีกก็มีเป็นกลมก็มี
ถ้าฝังไป ถ้าฝังลักษณะนี้เป็นกลมนี่มันไม่ได้ราคา ได้ราคาน้อย
ก็ได้ราคาน้อย
ก็ฝังเป็น
ก็ไปแกะเอาเปลือกไข่มุกนั่นแหละแกะไปรูปเจ้าแม่กวนอิม
เออ ครับ
แล้วก็กาวติดเหมือนกับไอ้ที่เป็นเม็ดกลม
ครับ
คือเม็ดกลมมันมีที่ไหนที่ไหนมันก็มีไง
ครับ
แต่นี่พอแกะไปรูปเจ้าแม่กวนอิมขายคนจีนคนจีนนับถือเจ้าแม่กวนอิมไง ก็ขายคนจีน
แทนที่จะขายได้ราคาเม็ดละไม่กี่ตังค์
เอาก็นี่ขายแพงเลยแต่ถ้าออกมาใหม่เนี่ยมันต้องมาได้บอกว่าทำที่บอกโอ้โหนี่บารมีเจ้าแม่กวนอิมแสดงว่าหอยมุกตัวนี้ต้องเป็นลูกศิษย์เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมมาโปรดนะ
ขายแพงเลย
มันซื้อเพราะความขลัง
ความเชื่อ
ความเชื่อว่าขลังเนี่ยก็รูปเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
อ่า ครับ
แต่มันไม่รู้เบื้องหลังการถ่ายทำไง
ครับ
โอ้มันก็ไหว้
อ่า
มันก็ไหว้ของมันไปมันก็ศักดิ์สิทธิ์ตามที่มันไหว้นับถือนั่นแหละ
ครับ
แต่ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะเปลือกหอยละนี่เทคนิคของเขา
เทคนิคการขายของให้ได้ราคาแพง
ใช่ใช่
ถ้าใครมีสวนน้ำเต้า อยากให้ได้น้ำเต้าราคาแพง
ก็ใส่ในขวดขาย
ใส่เอารูป มักกะลีผลไปแปะปุ๊บเดี๋ยวน้ำเต้าขยายเต็ม
มันก็ทำรูปอะไรก็ได้แต่ต้องทำบล็อกไง
ทำบล็อกเป็นรูปอะไรก็ได้
ถ้าทำบล็อกเป็นรูปขวดมันก็เป็นรูปขวดเป็นแก้วมันก็แก้วเป็นรูปอะไรมันก็เป็นรูปนั้นอ่ะแต่ถ้าเป็นรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือมันก็ขายได้ราคา
ครับ ก็สำหรับช่องทางทำมาหากินสำหรับคนที่รู้
อันนี้สำหรับคนไม่รู้
เพื่อที่จะไปไม่ได้หลอกเลยไปบอกคนที่ศรัทธา
ก็แล้วแต่
ครับ
แต่ก็ถ้าวิธีไม่บาปก็คือเราอย่าไปหลอกเขา
เราบอกเขาตรงๆ
เราก็ไม่ต้องบอกต้องแล้วก็วางว่าคุณ สนใจมากคุณสนใจก็ซื้อไปทางนี้ไม่บาปนะ แต่ถ้าไปโม้สรรพคุณโอ้โหนี่ผมเสกอย่างนั้นนะผม บวงสรวงเจ้าแม่คุณหรืออะไรมันต้องเป็นอย่างนั้นอันนี้บาป แต่ถ้าวิธีไม่บาปคุณทำเป็นบล็อกรูปอะไรไว้แล้วแล้วคุณวางไว้เฉยๆสนใจก็ซื้อไปไม่สนใจว่าไม่ต้อง
บอกแพง บอกแพงหน่อยก็ได้
ก็ได้ก็แล้วแต่ความชอบอ่ะ
เพราะมันแปลกเพราะมันแปลกแล้ว
ก็มันแปลกอ่ะ
ครับ
ก็แค่นั้นเองอันนี้เป็นช่องทางทำมาหากิน
สำหรับใครอยากได้ มักกะลีผล
อ้าว
ไปท่าพระจันทร์ได้
30 บาทตัวหนึ่ง ที่หลวงพ่อต้องมาลงเดนิวเพราะสงสารหลวงตาสงสารไปเอาเงินวัด200,000ไปซื้อโดยไม่รู้ว่า เขาหลอก
ครับ
เหมือนเพชรพญานาคแหละโดยไม่รู้ว่าเขาหลอกเขาทำได้เอาหินมาทุบเอาแล้วอยากจะรู้แหล่งก็ไปท่าพระจันทร์มีเพียบเลยของเองนะไปเทียบดูเลยไปซื้อจากท่าพระจันทร์มาแกไปซื้อมาเป็นพันมาเทียบดูอ้าวเหมือนกันเป๊ะเลย
ครับ 30 บาท
<laughs> แค่นั้นเอง30 บาท40 บาทไอ้ถ้าเพชรพญานาคนะ
หลวงพี่เก็บของพวกนี้เพื่อที่จะให้คนเกิดปัญญา
ไม่ได้เก็บ
ไม่ใช่อย่างเช่นไม่ใช่พวกของที่แบบไอของที่หลอกคนอะ
ไอ้ของหลอกคนก็ไม่ได้เก็บหรอกเพียงหนึ่งถ้าเรารู้จัก
ซื้อมาอธิบายให้คนเข้าใจ
ก็ใช่ก็เฉพาะมักกะลีผลเพราะเราเห็นข่าวแล้วไง
ครับ
เราเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์จากทีวีว่าเจ้าวันถูกหลอกเป็นแสนเนี่ยแล้วหลายวัดก็ไปซื้อเนี่ยถ้าเราไม่ทำข่าวเอามาหยุดไว้เนี่ยมันก็จะถูกหลอกไปเรื่อยๆ
ซึ่งทุกวันนี้ณที่เราพูดนี้ยังมีการโดนหลอกอยู่
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เพราะไม่ได้ดูข่าวเลยไม่ทราบ นะแต่อาจจะมีแหละ เพราะคืองี้นะหลวงพ่อจะพูดบ่อย ทุกวิธีการหลอก มันหลอกไม่ได้กับคนแก่ที่รู้แล้วมันไปหลอกคนรุ่นใหม่
ไอคนที่รู้แล้วไม่หลอกไม่ได้ละ
หลอกไม่ได้แล้วมันไปหลอกคนใหม่
ไอคนที่ปี45ตอนนั้นเนี่ยที่ข่าวนี้เนี่ยมันหลอกคนปีนั้นไม่ได้ละ
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วมันก็หลอกเด็กรุ่นใหม่
พอคนลืมปุ๊บ
มันก็หลอกเล่นใหม่รุ่นใหม่
มันมีช้างน้ำอีกอันหนึ่งนี่
ช้างน้ำก็มี แล้วก็หลอก
ช้างน้ำตัวเล็กๆเนี่ย
ใช่ใช่ มันก็เขาเอ็กซเรย์ดูแล้ววิจัยแน่นอนแล้วว่าไม่ใช่มันเป็นการตัดแต่งมาต่อเอากระโหลกหนูมาเอาก้างปลาก้างมา ต่อเพราะว่านัก
มา
สัตวิทยาไปเอ็กซเรย์ดูแล้วว่าไม่ใช่ธรรมชาติมันเป็นการมนุษย์ทำเอาเพราะธรรมชาติมันต้องต่อกันเป็นระเบียบอันนี้มันเสียบเสียบเสียบอ่ะ
อันนี้ช้างน้ำก็เป็นเรื่องแหกตานะครับแต่วันหลังเนี่ยถ้ามีข่าวนี้เราจะมาทำกันอีกทีนึงว่าเขาแหกตาช้างน้ำแหกตากันพอสมควร
ช้างน้ำก็แหกตา เรื่อง ก็มี โอ้เขาขายหลักล้านแหละเพราะว่าเป็นช้างนะแต่ อันนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะ จริงๆหลวงพ่อวิชาลติยุตโตไปสัมภาษณ์ท่านได้ไปสัมภาษณ์มาแล้ว
มรณภาพยังหลวงพ่อวิชา
อย่างอายุ
วัดไหน
58วัดชอนทุเรียนตากฟ้า
ที่ ตากฟ้าชอนทุเรียนตากฟ้า
ก็เชื่อท่านเพราะท่านเป็นพระที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนิมนต์ปลุกเสกตั้งอายุ30กว่ามีรูปด้วย นะ
หลวงพ่ออะไรนะ
เป็นพระหนุ่มหลวงพ่อวิชาลติยุตโต
หลวงพ่อ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำเชื่อคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยถ้าไม่เจ๋งจริงไม่นิมนต์มาปลุกเสกหรอกแล้วอายุ30กว่า
วิ ตอนนี้50 กว่า
ปลุกเสกระดับไม่ตอนนี้
80
80จะ80แล้วแก่กว่าหลวงพ่อ5 ปี75
75ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่
ท่านเก่งเรื่องอะไร
อ๋อท่านได้ฌานตั้งแต่ เด็กๆก็เก่ง
เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์นี่ผมอ้างชื่อหลวงพี่ได้ใช่ไหม
อ๋อได้สบายแต่ตอนนี้โควิดก็ปิดไม่ให้เข้า
ท่าน ไม่ครับชื่อวัดอะไรครับพี่
วัดชอนทุเรียน
วัดชอนทุเรียนอำเภอตากฟ้า
นโมตากฟ้า
ชื่อหลวงพ่ออะไรนะหลวง
เดี๋ยวหลวงพ่อพาหลวงพ่อวิชาละติยุตโตเป็นลูกศิษย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
พ่อ ครับ
นะแล้วก็นิรุตสริจัญญาไปบวชอยู่กับท่าน
อ๋อ
แล้วก็ไปดูแต่ยังไม่กล้าแอบอ้างเดี๋ยวค่อยดูหลังใหม่
ท่านชื่อ อ่า
ดาราพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่กำพรไปอาบน้ำมนต์กับท่าน อายุ 30กว่า
อ๋อ ตอนนู้นตอนนั้น
ที่อาบนะ เฉลิมพลที่คำพรชาลีอินทวิจิตร รังสีธนพยัคฆ์นิรุสริจัญญานั่งแถวไปอาบน้ำมนต์ พระอายุ30กว่าถ้าไม่เจ๋งจริงระดับนี้ไม่ไป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่กำพรไม่ไปให้จับหัวไม่ให้ไปอาบน้ำมนต์
ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ใช่ใช่ใช่มีรูปหลวงพ่อยังหลวงพ่อมีรูปอยู่
มีรูป ครับ
ไม่ได้โม้แต่ว่าอ้าวโม้ไปแล้วอ่ะ
<laughs> โมไปแล้วพระอาจารย์ครับให้ข้อคิดเรื่อง มัคคลีผลหน่อยเพื่อไม่ให้คนโดนแหกตา
ก็ โยมอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆงมงายนักนะคือเรื่องมันเป็นตำนานต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ คำว่าตำนานเนี่ยมันตำมานานแล้วนะอย่าไปเชื่อมันเอาตามเมื่อวานแล้วค่อยเชื่อแล้วกันอะไรก็ตามมาตามเมื่อวานหรือตามเมื่อชั่วโมงที่แล้วค่อยเชื่อ
ค่อยเชื่อ
ถ้าตำนาน
เพราะมันยังไม่พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นอะไร
มันยังอุ่นๆอยู่
มันยังอุ่นๆอยู่
สากกระเบือยังอุ่นๆอยู่เงี้ยเขาเชื่อแต่ว่าถ้าตำนานเนี่ยโยมอย่าไปเชื่อมัน
ครับ
นะอย่าไปเชื่อแล้วก็ต้องรู้อย่างหนึ่งว่า อย่างพญานาคเนี่ยเขาเป็น โอปปาติกะเป็นกึ่งเทพนะกึ่งสัตว์เดรัจฉาน เขาไม่มีกายหยาบเหมือนมนุษย์เพราะนั้นนะลูกแก้วหรือกระดูกบางที่บอกว่าโอ้โหมีลูกแก้ว
<laughs> มีกระดูกพญานาค
มีกระดูกอีกกระดูกพญานาคอีก
มีเกล็ดพญานาคอีกมีหงอนพญานาคอีกเดี๋ยวพระอาจารย์ก็เจอมาเยอะเหรอ
ปัญญา เกศปัญญา ปัญญาอ่อนนะ ไม่ใช่อย่ามีดูข่าวเจอบ่อยๆมันโง่งมงายอ่ะคืออย่างนี้ อีกหน่อยก็มีกระดูกเทวดาล่ะหล่นมาโอ้โหนี่กระดูกเทวดาหล่นมาจากก้อนเมฆนะ คือพวกนี้ เป็นพลังงานแสงเพราะงั้นเขาถึงเดินทะลุข้างฝาได้ต้นตะเคียนต้นไทรอะไรลูกเทวดาก็เดินทะลุเขาต้นไม้ได้
อ่า
พวกนี้ก็ไม่มีกายหยาบกายหยาบมันเดินเข้าไปมันติด เขาเป็นพลังงานแสง
อ่า
นี่ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองให้ดูว่าหนึ่งเท้าเขาไม่ติดพื้น
อ่า
ข้อต่อมา ต้องดูว่าเขาไม่กระพริบตา ถ้าวิญญาณเขาจะไม่กระพริบตา
นี่วิธีการดูผีดูวิญญาณนะ
ใช่ดูผีดูวิญญาณทุกชนิดเลยจะไม่กระพริบตา
นี่หลวงพี่แล้วหลวงพี่เชื่อไหมว่าคนสื่อสารกับผีได้
โอ้ยมีเยอะแยะไปฆราวาสเยอะแยะ
คารวะได้เหรอ
อาจารย์เล็งส่องผีลงไปดูดิเดี๋ยวก็บอกเธอถึงหน้าบ้านเธอบอกถึงเมียน้อยเธอด้วยเมียเก็บด้วยอาจารย์เล็งส่องผีผู้หญิงอ่ะ
อาจารย์อะไร
หรือจิตสัมผัสก็ได้ถ้าไม่เชื่อก็เอางี้เลยท้าเลย
<laughs>
เอาบอกมาเนี่ยผมมีเมียเก็บอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาก็บอกว่า
เฮ้ยผมว่าส่องเลขให้ดูหน่อยไหมส่งให้มีประโยชน์หน่อยดิ
ส่องอะไร
ส่องเลขงวดหน้าไง
ไม่
ทำไมส่องไม่ได้
ส่องได้แต่ว่ามันเขาบาปด้วยเขาไม่เอา
ทำไมเขาไม่ส่องเลขดูเลขงวดหน้าถ้าเขาเจ๋งจริง
ก็จะไปดูทำไมเนี่ยมันเรื่องบาปเขาต้องการสอนคนให้ได้บุญ
พระอาจารย์ครับตั้งแต่รู้จักมานี่เคยเจอพระที่เห็นเลขไหม
โอ้ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปท้าหลวงพ่อหลวงปู่เขียนวัด ถ้ำขุนเนรหลวงปู่เขียน ท่านบอกว่าอยากจะรู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริง
อ่า
ก็ไปกราบท่านท่านบอกว่าได้ ท่านเขียนให้เลยรางวัลที่หนึ่ง เลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัวแล้วพับไว้แล้วท่านแจ้งว่าหยาบ หวยออกวันที่หวยออกแล้วเนี่ยพอเปิดดูนะถ้าเปิดดูก่อนตาบอดนะ
อ่า
ท่านต้องการให้รู้หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกผมต้องการจะรู้เท่านั้นว่าพระเห็นหวยเนี่ยมีจริงหรือไม่มีจริง
ครับ
เท่านั้นเองผมไม่เล่นครับ
อ่า
ท่านก็เขียนให้เลย
เขียนให้เลย
ตรงเป๊ะหมดเลย6ตัวรางวัลที่1เลขท้าย3ตัว
สองตัว
4 รางวัลเลขท้าย2ตัวตรงเป๊ะหมด
เขียนไว้หมดเลย
เขียนไว้ก่อนล่วงหน้าหลายวันด้วย แล้วหลวงพ่อจงองค์หนึ่งเหมือนกันมีพระไปขอ
หลวงพ่อจงวัด
วัดหน้าต่างนอกนี่แหละ
นอกครับ
พระหลานนะ
ครับ
บอกว่าหลวงพ่ออยากรู้จริงๆว่าพระรู้หวยเนี่ยมีจริงหรือเปล่าท่านบอกอ้าวได้เดี๋ยวหลวงพ่อเขียนให้ แล้วอย่าไปแทงนะ ที่เขาไม่ บอก นะ เขาไม่บอกเลขเขาเห็นว่าเดี๋ยวบอกว่าไอ้นั่นเธอเอากิเลสของเธอมาพูด
ครับ
แต่คนที่เขาเห็นบาปเห็นบุญแล้วเขาเห็นวิญญาณแล้วเขาจะไปทำทำไมเนี่ยเขาเห็นว่านรกมี
ครับ
ไปบอกเลข ช่วยคนคนหนึ่งแต่คนที่ถูกหวยกินไปอีกเป็นหมื่นคนมาจ่ายตังค์เธอแล้วมันได้อะไรขึ้นมา พระท่านถึงไม่เอามันได้บุญกับคนคนหนึ่งแต่ไปทำบาปกับคนอีกต้องเป็นพันคนเป็นหมื่นคน
ครับ
แล้วนรกกินเขาคนบอก มันสนุกเหรอแล้วเขาเห็นนี่ว่านรกมีบาปมีแล้วเขาเรื่องอะไรไปทำเธอท้าก็ท้าไปเดี๋ยวเขาไม่เล่นกับเธอ แต่ก็เอาอย่างนี้ถ้าไม่เชื่อเราก็ท้าเราเอาละผมไปทำชั่วมาที่ไหนบ้างแล้วลองคุณลองบอกมาได้เดี๋ยวเขาก็บอกให้
<laughs> แค่นี้ครับสำหรับมักกะลีผลผลไม้ แหกตา
ก็ธรรมดา
แค่นี้ครับสวัสดีครับ